Ayo, back to school check.
Can't focus on the beats they get done. I'm on notice something digital world.
ค่ะ นี่ก็ถึงคุณอาบ้านคุณอสมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปให้การสัมภาษณ์เลยนะคะ
ไปกันเลย
ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะก็เป็นตัวแทนมาจากอ่ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะ อยู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
ครับก่อนอื่นเราจะมาถามพี่เขาก่อนนะครับว่าพี่เขาชื่ออะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่ครับ
อืม
ครับ
สมบุญกุลผักดี
อืม
อายุห้าสิบแปดปี
โอเคครับพี่เขาชื่อพี่สมบูรณ์กุลภักดีอายุห้า
อ่าชื่อเล่นก็ชื่อปะตัง
อ๋อโอเค
อายุห้าสิบแปด
อายุห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดเจ๊เจ๊ ปีไม่กล้าสิบเก้าเลยเลยนะ
อ่า พี่ทำงานเป็นอสมมากี่ปีแล้วครับ
จำไม่ได้เดี๋ยวว่าไล่สิบไล่สิบปีเลยลูก
อ๋อเขาเขาคือหลายสิบปีแล้ว
ไอ้
อ๋อ
พี่
จำไม่แม่นแต่ว่าสิบเลือปีเลยแหละ
อืมประประมาณสิบกว่าปีสิบกว่าปี
อืม
โอเคแล้วก็พี่ได้รับมอบหมายอะไรบ้างในการเป็นอสมในการเข้าชุมชน
ไม่ที่ไม่ได้รับที่
ไม่ค่อยอ๋อ
เกียรติบัตรโอโรโมกันมันยัง
อ๋ อ
ยังไม่คือก็พลัดมันเวียนกันนะนะ ยังไม่ได้รับอะไรที่
ค่ะแล้วก็ ค่ะ แล้วก็ส่วนมากสถานที่ที่พี่ทำงานนะคะเป็นที่ไหนคะ
อ่ะ อ๋อที่อาณาไม่เลยถ้าว่าไปประชุมไรก็คืออาณาไม่
อ๋อ
อย่ามาอาณาไม่นี่เลย
มีมีลงพื้นที่ไหมครับมีลงพื้นที่แบบไป
อ๋อถ้าไปลงพื้นที่ต้องมุดไปตำลูกน้ำยุงลายตามแต้วบ้านคนที่ว่าเรารับผิดชอบปะนั้นเลย ไปเดินน่ะรถนาโรงงั้นเดินรถนาโรงลูกน้ำยุงลายได้แบบนั้นเลย
ค่ะ ถ้าเป็น
จริงก็เหมือนช่วงโควิดนั้นก็ ไปดูแลคนที่ว่ามาจากต่างจังหวัดได้แบบนั้นเลย ไปบอกให้เขา กักตัวสิบสี่วันได้แบบนั้นเลยกันค่ะไม่ใช่ไปคนเดียวนะก็คือไปในทีมกันค่ะ
เป็นคณะค่ะ
นะ
แล้วก็พื้นที่ที่พี่รับผิดชอบ
อ่า
ไม่ค่อยมีพี่
ที่รับผิด
พี่ไม่ได้เป็นหัวหน้าใช่ไหมคะหัวหน้าอส
ไม่ได้ไม่ได้
แล้ว
ที่รับผิดชอบกันเนี่ยแค่ แค่แค่บ้านนี่แหละ
อ๋อส่วนมากประจำก็จะเป็นแถวหมู่บ้าน
นะ
แถว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
หมู่บ้านแถวหมู่บ้านของพี่อ๋อ
ค่ะค่ะ อ่า
อ่ะแล้วก็ต่อไปคือ งานโควิดที่ผ่านมาอยากถามว่า อืม มันเป็น หนักไหมครับว่าเราทำงาน
มันก็มาถึงกับนักไม่แต่ว่าเราก็ต้องไป
อืม
<coughs> ต้องไปเรื่อยเลยแบบนั้นเลยในที่ม่านไปเราก็ต้องไป
อืมค่ะ
ก็กันแบบนั้นเลย
นี้แล้วก็
มันก็ไม่ถึงกับนักหน้าอะไรเลย อืม
งานอีกงานหนึ่งก็คือดูแลผู้สูงอายุใช่ไหมคะแล้วพี่ทำหน้าที่อะไรบ้างในตรงนี้คะ
ค่ะค่ะ โอ้เร็วเลยผู้สูงอายุไปเลยว่าแกเจ็บกายได้ป่วยไปวัดความดันได้แบบนั้นเลย
อ๋อ
อ่า
การหนุ่ยจะถามว่าประสบการณ์และก็การทำงานในอสมอะค่ะมีอะไรบ้างของของพี่อะค่ะ
ประสบการณ์ คือป้าก็ไม่ได้ไปอันเลยนอกจากว่าไปในที่ม่านปะนั้นเนี่ยไป ทำไม่ได้ก็คือไปในที่ม่านปะนั้นเลย
อืมค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ว่าไป แยกคนเดียวมันไม่นะ สมมติว่าสนัดบ้านของปีมันหัวหน้าโซนนะมันเป็นประธานมาเจ้า โจน้ำตาลในเลือดวัดความดันเลยปะนั้นเลยคุณบอกว่านเลยปะนั้นเลย
อ๋อ อืมค่ะ
วัดนัด เป็นช่วงว่าช่วงนี้ก็คือนัดตามจุดได้ปะนั้นเลย
อืมซึ่งก็พี่ภูมิใจภูมิใจและประทับใจแบบงานอสมในบรรดาที่พี่ทำมาค่ะงานไหนมากที่สุดอะคะ
มันก็ได้
ค่ะ
กะทุกงานเลย ไม่ว่าประทับใจอะไรสิวะ <laughs> นั่นก็มันปะนันปะนันเลยลูก
ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าพี่คะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอีไปเป็นอสมเนี่ยเราต้องทำบันปื้อมั้งอะคะ
เขาอบรม